Nee, oh, oh, oh. ้ามันเตมโอ้โหอีใครใหญ่ครับอ๋่มเจ็บเจ็บอ่ะโอ้โหคิดเดี๋ยว็ดเดอ่าแกงนเขียวขนาดนงเมละเอาไหมกั๊กผมบอกกัดคืนคือว่าึกทหารสรับ แล้วอ,ออกทังเด็แล้วมันเ้เรื่องมันมีอยู่เมื่อมดสมมมาหาเขาเนาะเขาก็ต้องไปหามันมดสมเขาอยากกินไข่มดส้มแต่ว่าทัานที่ซื้อเอาอยู่ตลาด่ะมันง่ายพูดเเลยว่าลมกันว่าที่ออกไปหาไข่มดส้มจะเพื่อลองเบิ้ง ก่อนอื่นก่อนอื่นแล้วสังเกตต้นเถียรก่อนอื่นเลยสังเกตเกออเเกบึงต้นเถียรนั่นจะมีมุสสมแบบนี้เนาะมันจะมีมุสสมกต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยว่าต้นนี้มันต้องมีแน่นอนเนี่ยจากทฤษฎีปวดตึกซึ่งมึงนันมาหามุสส์จากเถียรอะไรดิแม่เดียวจื้อเปนน้ำนิดเถิดชมสัยลักงมองดูได้หนิแม่นโคตรเก่ง เมื่อกาซีบีป่ะสีเบืองเบืองเบืองเอางูทุบแป้งอันดิใส่แป้งอันทุกใส่มือเลยวแล้วกอาใน,นเนบืองดูเขาปุ๊บปึ๊บเอาอันนี้มันสาธิตก,ก่อนได้ทำไวไวม,มันซีหนีแล้วจนาเนมันถามใครหนีนที่บุก,กัดเข<พ><พ>าป่ะเฮ้ยแ่กกระทุง้ง กขเป่งเอาเฮ็ดเฮไข่บีบมีเยอดนี่ตันึงแต่ไข่หน่วยหนึ่งบึงบึงบึงม่บางทีต้นนึ่งมันมีหลายกว่าร้อยแปดตงเอาแต่กับนอกมันกบใหญ่ๆใช่ไหมต้งมีหางเติมหางเมื่อกี้นี่เนาะแต่ไข่อยู่สี่หน่วยไข่สุเปง สว่วนสิทธิ์ได้ใครรู้หนึ่งภูมเป็นไงเนาะสมพอพมันแพงสมพงหาย,ยากอยูต่ลตลาดกันเจ้าขายกันได้มาของภูมิเป็นไงเออไม่ก็นเอาหาเองแล้วเขาเอามากินเองสินะมันก็้ชิมหูสึกแซ่บชิมหูสึกภูมิใจก่อนทันทีที่ย่างมาันกเจะลองลองเห็ดลองเบิ้งเป็นกิจก,ก,กรรมหนึ่งที่ว่าพวกท่านเคยเห็ดนั่นแห้งเลยว่าอยากอยากลองมาเห็ดลองเบิ้งอยากชิเปิดเด็ด ทางไปเขาก็ได้เห็นกระเจ้าหาป่าเนาะส่วนป่าไปต้องต้องได้บากมันตื่มอีกดิ ขบวบากอันนี้เขาเล็กๆแล้วเขากาะอ่อนะนี่แหละจะสั่งซื้อเอานะลวจะซื้อมานะเออจะเอามานะเอาอย่างมัดบนี้ดได้ปะอ,อ่าเป็นเสียนดียางถาม เปลี่ยนวิธีการได้หนึงหน่งเอาคุมามัดใส่ไปนี่ตันสันขามรถนี่ติดข่วมเลยนี่นี่กัดมันขนาดบอกนี้พูดนะมันคือสิกัดมันคือดั้นเขียวขนาดน้องเ <c ười> นาะกัดเอาไมกัดหัวคุกกัดคืน ไปเอาไม่เงี้ยนี่เบาผายก็มีว่ะมีมีมีเมื่อกี้นี่มันขูดลงพื้นเลยเว้ยบ่บมันมีกระสุนมันว่ะอ๋ออ๋าอันเนี้ยมันคือไข่น,น้อยวะไอ้าทำม,มันมันโบมีไข่ใหญ่เว้ยเอาจะบึงใบไม้มันหักกระปุงมันหักกระหิดนะฮะแสดงมันหักกระหิตฮะ

ไปไปเอาลวดมานะตัวพับแน่นเยนะจะกระถ่ายมัชมมุดิเจะกายเ่าย่า,าคือ <laughs> เออมีอยู่มีอยู่โอหลายเต็มหลายู่ได้หลายู่ได้จับจริงนึ่งละสั้นสเอองไทยของไทยเอาาฮ่าเ่าฮ่าฮาฮ่ดฮ่าก có oh, nằm lại rồi, đi Thế cho để nhét là đi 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 thắng đi Đi Ê hê hê Pháp hay Nó nằm lại đi Nên còn là tụp đây Nên còn sẵn Ôi nằm ปาบเข่าให้เดีก <มา S 1> ดีดดออโอ้โหคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดอาก็ไม่เจ็บเด้เลยแต่ว่ามันเกาะน่ะนี่ทางนี้ ถามันเตะโอ้โหอี้ต <or collar> ่ไข่ใหญ่ๆะทำอ๋อถูกจะปเจ็บอะีทาขเป้งก่อนทาขแป้งก่อนหากระดเดียว ะมีหมดเนี่ยดีโอ้หัดเต็มมาแชงเมืองหนาวพูดน่ะแดงๆยังไงอือหวานข้าเฮลองซีบองไหมรสชาติมันบกคือมักไม่อื่นน่ะเนาะ มึงลองซีมึงเหยียบจักหมากไหมฮันนี่ดีเลยเนี่ยของของธรรมชาติบ้างเราผมมันเหนียวหดหลายเลยนี <c oughs> ย่ขึ้นกะไลงขึ้นอีกเทียวยึดเข้าโุงถุงยูนิคนอีก แฟชั่นเก็บไข่หมดแดงวันนี้ส่งเอเยนดลส่งแฟชั่นเกิบอันดิดาษเสื้ออิมเพรสชันนิสสลิดลาคอร์ดกางเกงในลาขึ้นทางเข้าไปเอามาสุมเซ็ตป่านนี้ดุดดุดดุดคือเราฟึกนทหารสนอก

Ô <laughs> oh, về to. Ô oh, hàng nhầy. Ô cứ xì lại tôi đi. Ô u. Ô mà con này. Lúc mà กูล่ากูเล่าลงมากันอู้หลายอยู่หลายอยู่ก็มีแม่ขย,ยันเลย่ใส่แม่ขยันยอืม ออวันนี high, high, high? ้ฮอดเวลากลับไปสรุปผลได้ครับที่เราไปหาหางวัดสมเมื่อกี้นี้ยิกงได้หน่อยนิดนึงแล้วเพราะว่าเอ็นนั่นนนคนแถวนี้ก็จะว่าว่าน่มีคนมาเอาขวานาแล้วแต่ก็ยังใครที่ฮขายังได้ได้ไปพฟนเห็ดแกงหรือว่าเห็ดนั่นัขวาใสรใส่หมก เด no ี๋ยวกับไปล่างอนามัยแล้วขัดเอาแต่ไข่ยัเฮอสิไทยเบิ่งนวาเาได้ซ้ำใดเขาไปเย่ตลอดก็เลยว่าได้แต่ปิดไข่น้อยไข่ใหญ่หน่อยหนึ่งผลงานเออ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 ยังบ่นเลี้ยวกำกัดอยู่